คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดี รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไปดูการ์ตูนก่อน คนใช้สมองก็ตายการดูจ้าอ้อสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Burning Pearl นะ มาลองเล่นกันดูนะ นี่ กดไปเลย นี้เรามีทุนอยู่ ห้าร้อย บาทนะ ลองเล่นกันดูนะ ไล่เบ็ดไปเรื่อยนะ ไม่เอาไม่เอาลดลงมาก่อน อ่ะ เราซื้อ power สิบตานะ ไป ลองดูกัน โอเคนะ ก็ไม่ได้แล้วก็ไม่เสีย อืม มาแล้ว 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 เข้าแล้ว อืม free spin ไปสิ สิบ free spin นะ มากดกันดู ไปลองเล่นกันดูนะ เว็บนี้นะ ส่วนตัวว่าเล่นง่ายอ่ะ จริง จริงนะ สนใจสมัครก็ลิงก์ด้านล่างเลย มาแล้ว อืม free spin ตาแรกก็โดนแล้วอะ คิดดูดิ ง่ายไม่ง่ายอ่ะ ไม่อยากอวยนะ แต่ต้องอวยอ่ะ เว็บเนี้ย นี่ ทุนเราห้าร้อยนะ มาดูว่าวันนี้จะแตกเท่าไหร่ อืม ขึ้นไปแล้วนะ สามพันเก้าร้อยนะ ตอนนี้นะ บิ๊กวินมาอีกแล้ว สี่พันห้าร้อยไปดิ ทุนห้าร้อยบาทอ่ะ อืม คือผมเล่นเว็บนี้แล้วแบบ ได้จนไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรอ่ะ คิดดูดิ ไม่ได้อวยจริง ขึ้นไปแล้ว หกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท นี่นะ สิบ free spin นะ เล่นกันต่อ ลิงก์ด้านล่างเลย ไปสมัครกันดูนะ มีโปรดีๆเยอะแยะเลยนะ มาอีกแล้วอ่ะ ไข่มุกต้องมา เล่นยังไงก็เข้าอ่ะ แล้วทุนเราแค่ห้าร้อยเองนะ อืม ลองไปเล่นกันดูนะ โปรเยอะแยะมากมายเลย ใครสนใจก็ ลิงก์ด้านล่างแอดไปเลยนะ ถามสอบถามโปรกับแอดมินได้เลยนะ นะ ลองมาดิ ลดเบ็ดไปหน่อย แตกแล้วเราต้องลดเบ็ดลงนะ มาแล้วเห็นไหม มังกรมาแล้ว อืม ทุนห้าร้อยบาทนะ มาอีกแล้วอ่ะ ผมอยากแบบกดยังไงให้ไม่เข้าอ่ะ อืม คือมันเข้าตลอดอ่ะ มาอีกไหมเนี่ย ทุนห้าร้อยบาทแล้วนะ อืม อยากให้ไปลองเล่นกันดู อยากให้มีเงินใช้ด้วยกันไง เว็บดีๆบอกต่อกันไปอะ มาอีกแล้วนะ อืม อือหือ เสียดาย กดไปเรื่อยๆนะ ว่างทั้งวันนะวันนี้ เว็บดีนะ โปรก็เยอะนะ โปรดีทั้งนั้นเลยนะ เว็บนี้นะ อืม ไป ลองดู อืม ไม่เป็นไรนะ เราทุนเราแค่ห้าร้อยนะ เราได้มาตอนนี้ก็ โอเคนะ ไปอีก อืม โอเคนะ เราบวกแค่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ จากทุนห้าร้อยนะ ไปลองเล่นกันดูนะ